อ่าวันนี้พามาดูรถแปลกนะฮะ มิยาตะนะฮะมิยาตะกึ่งรถแม่บ้านเนาะเป็นรถพับนะ จักรยานพับนะฮะ อันนี้รถที่นี่ใช่ไหมไม่ใช่รถลูกค้าใช่ไหม โอ้โห สวยเนาะนี่นี่อันนี้ปลดปลดอะไรของมันไม่รู้นะ แต่ว่ามันพับประหลาดมากนะฮะไม่เคยเห็นนะ นี่มิยาตะของญี่ปุ่นนะ ดูเขาทำแฮนด์ดิ นี่นะฮะกำลังจัด ให้เลยนะฮะ รถอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็หมดโอ้โหดูนี่ดูดุมล้อนะ ดูที่บิดเขาดิโอ้โหไม่เคยเห็น สุดยอดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นี่น็อตนะฮะใช้มือบิดเลยอ่ะ โอ้โห ทำได้โคตรวินเทจเลยนี่ก็ อันนี้คือ stand อ๋อนี่อันนี้มันพับอย่างนี้แล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้โอ้โหนี่ดูดิ ตอนพับพับอย่างนี้นะฮะ นี่มีที่ตัวเกี่ยวนี่เลยตอนหมุนหมุนเข้าไปอย่างนี้เลย โอ้คันนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆสองข้างเลยไหมเนี่ย โอ้เหมือนกันสองข้างเลย โอ้สวยจริงๆ เป็นดัมเบรกนะฮะคันนี้ โอ้โหสวยสวย นี่นะฮะ ใครอยากได้รถแปลกๆอย่างนี้มาดูที่นี่ได้เลยนะฮะ Land Bike นะมีมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะหนุนฝั่งนู้นก็เป็นนี่นะที่บิดนะ นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็บิดได้นะเนี่ย เนี่ย โอ้โหเป็นเดือยบิดอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องพกครีมเลยนะจะถอดล้อเนี่ย แต่เฉพาะล้อหน้านะล้อหลังไม่มี ล้อหลังไม่บิดเนาะล้อหลังต้องเนี่ยเป็นหัวน็อตนะฮะ โอ้แต่แปลกมากตรงนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยลักษณะการพับอย่างนี้เนาะแปลกมากเลย แล้วก็เสร็จปุ๊บคุณก็ตรงนี้คุณก็หมุนเข้าไปแค่นั้นเองแล้วคุณก็หมุนออกมาแล้วคุณถอดแล้วตรงนี้ก็ล็อกไว้อย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ สุดจริงๆ โอ้โห เนี่ยล็อกไว้เลยนะล็อกไว้เลย ออกแบบดีมาก ดาวฮอนอายเลยนะอย่างนี้เจออย่างนี้นะ พับอย่างเงี้ยดาวฮอนอายเลยนะ <laughs> ดาวฮอนจะพับตรงนี้นะนี่พับตรงนี้นี่เจอพับอย่างนี้นะฮะดูดิ อือหือ ก็ร้ายจริงๆ สวยนะฮะสวยสวยสวยเป็นรถกึ่งแม่บ้านนะฮะ นี่เนาะของมิยาตะนะค่ายมิยาตะ อันนี้มีลูกค้าจองไงฮะยังใช่ไหม ยังนะโอ้โหนี่แต่ว่าผมว่าคงไม่เหลือแล้วล่ะนะคลิปออกไปเรียบร้อย นะฮะ ไม่รอดนะฮะไม่รอด ไม่น่ารอด รถแบบรถอย่างนี้นะฮะไม่น่ารอด เดี๋ยวให้ดูนะฮะฟันหน้า มีมีไฟด้วยนะมีไฟด้วย นี่นะฮะ คือประมาณว่าแม่บ้านเล็กๆกันเนาะน่ารักน่ารักปั่นเที่ยวดูดิเบาะเลื่อนขึ้นได้นะฮะ น่าจะเป็นไขลานนะน่าจะเป็นลานมาไม่ใช่ไฟฟ้าแต่หน้าไอ้กล่องนี้น่าจะเป็นลานเนาะ ปั่นแล้วน่าจะมีแรงบิดอะไรสักอย่างหนึ่งช่วย ผมว่านะ งั้นคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก นะ โอเคนะฮะอ่ะตามสบายเลยนะครับไม่เป็นไร นี่นะฮะ เห็นรถสวยๆก็ถ่ายมาฝากกันนะฮะใครอยากได้แต่ว่าคันนี้บางทีคลิปลงไม่อยู่แล้วนะต้องขออภัยนะ ถ้าคลิปลงผมว่าไม่อยู่แล้วล่ะ ไม่รอดนะฮะ ไปเร็วไปเร็วที่นี่ไปเร็วนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากได้รถแบบนี้ก็มาดูได้นะ อันนี้ทางน้องเขาล้างไว้นะฮะเดี๋ยวไปตั้งโชว์นี่นะฮะ สุดๆสวยงาม